สีเหลืองและสีแดงในสองต้นนะ ยังไม่รู้
ยังไม่รู้มันยังไม่ออกดอกให้เห็นเลย
ออกหลอกเห็นก็ไม่รู้
ยังไม่รู้ว่าสีอะไร พวกนั้นเขาเพิ่งจะลุกจากฟังธรรม เขาอะไร ไหนอ๋อ
เออสายไฟฟ้ามันเอ็นอ่ะ
ใช่เอ็น
เอ็นของใส่โดน ด็อกเตอร์นะไม่ใช่แม่เปลี่ยนอย่างเดียวนะ
ด็อกเตอร์เปลี่ยนนะ
โอ้จะแน่น
โอ้ยไอ้นี่เอามาโรยแต่ตรงนี้ไว้ไม่เอามาโรยตรงนู้นมั่ง
ห้าบาท
ก้อนละห้าบาท
เฮ้ย ไม่ถึงหรอก รถหนึ่งหกพันเจ็ดพัน
ต้องสั่งมาอีกเอาใส่มาสักเท่าไหร่สองรถสองพ่วง
ทำไปทำมาหลวงพ่อพุทโธหน่อยเตี้ยเลยนะคะเนี่ย
เตี้ยเลยละอีกหน่อยฮะ
อีกหน่อยเตี้ยใช่
ตัวแน่นอน
ภูเขาขึ้นกับคมแล้ว
เหมือนกับไอ้
เขมรบอกว่าผมดูบ้านลาดผมทุกปีผมทุกปี
มันทุกปี
นั่นแหละถมทุกปีมันถึงสูงขึ้นมาเรื่อย อีกหน่อยสูงกว่าอุบล
โอ้โห
<laughs> น้ำท่วมอุบลก่อนมันลาด
เออแล้วต้นนั้นมันเอียงได้ไงเสาไฟตรงนั้นน่ะ
ที่มองดูเอียง
เอียงจริงๆนั่นน่ะ
ดึงไปดึงมา
อ่า
นั่นแหละค่ะต้นต้นซ้ายมือ
มันดึงกันอยู่สายมันดึงกันเอาไว้อยู่ไม่ล้มง่ายๆหรอก
ฝังลึกอยู่มั้งครับ
มันดึงกันอยู่ จิ๊กจิ๊กจุกจิ๊กแจ๊ก
เขาประชาธิปไตยค่ะไปตามเสียงข้างล่าง
ปรับได้อยู่มั้งสงสัยไอ้การไฟฟ้าหรือ เราฝังเองหรือการไฟฟ้า
การไฟฟ้า
ไม่รู้การไฟฟ้าหรือเราฟังเองไม่รู้
นั่นน่ะยกลงไปเป็นเม็ดนะสองสามเม็ดแล้วมั้งนั่นน่ะ
นั่นน่ะสิโอ้โห
คลองเหรอคะ
เขาจะลงไอ้แกนไอ้เอาหินแห่ใส่เข้าไป ให้มันแน่น
อ๋อเขาใส่ข้าง
เอาหินแห่ใส่
เขาใส่ข้าง
ภูเขาหายอ่ะ
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่ภูเขาหาย
ไอ้ยะ
จะพระภูเขาหรือทำเหวไม่รู้เนาะ
ดินหาย
เหวเหว
ดินหาย
เขาทำเหวก่อนเขาทำเหวก่อน
จะทำภูเขาแต่ ทำไมภูเขาหาย
ขุดเหวก่อน
ขุดเหว ขุดเหวเอาเอาดินมาจากเหวมาเป็นภูเขา
เอาตั้งแค่ไหน
วงกระจาย
วงกระจายเลย
วงกระจาย
นี่ไง
ช่างช่าง
งงแล้วเมื่อกี้
ใจก็นั่งกันอยู่
ช่างอย่างนี้
น้อง
กล้ามาไม่กล้ามาหลบแล้ว
คนละคัน
ผีผีกลัวพระแปลว่าผีกลัวพระ
ไหน อ๋อ
ใครเลี้ยวไปทางนู้นแล้ว
ไอ้รถรถ chopper ก้านยาวเหรอ
รถไม่รู้กันยังไงดูไม่เป็น
ก้านยาวนั่นไหนคันนั้นน่ะ chopper ก้านยาวไม่ใช่
แล้วเนี่ย ความดัน
นี่คูโบต้าคูโบต้า
เขาทำคลิป <coughs> เขาถ่ายจากกล้องวงจรปิดอะ รถไถนาไอหางยาวอย่างนี้แหละสไลด์โค้งพาเพื่อนคว่ำ <laughs> เขาบรรยายอย่างดีเลย ลูกเศรษฐีควบช็อปเปอร์แหกโค้งคว่ำ
มองแล้วไง
อ่าคว่ำคาที่
ตกลงรถไถเอารถขนของ
มองไม่เห็นด้วยเอา
แล้วมองยังไงเห็นน่ะ
มองไม่เห็นนั่นเนี่ย โอ้ยจะมองเห็นเหรอ
จะมอง
มองเห็นเหรอ
โอ้โห
นี่ก็รอดไปได้ไงเนี่ยมารอดไปตรงนี้ โอ้เสียแหนบเยอะเลย
รอดตรงนี้ก็รอดได้เว้ย
โอ้เสียแหนบไปเยอะเลย
อันนี้จำ
เมื่อกี้เนี่ยหินไทยอ่ะ
เสียแหนบเยอะเลย
นี่รอดช่องช่องช่องน้อยช่องธรรมชาติ นี่ออกช่องธรรมชาติ
ต้องการธรรมชาติ
โอ้โห กลิ่นมาถึงนี่เลย
ท่านท่านส่งเสียงหน่อยครับ
โอ้โหเว้ย
ท่านส่งเสียงหน่อย
โอ้โหกลิ่นมาถึงนี่เลย โอ้อารวาส กลิ่นอารวาสถึงนี่เลยโอ้โห โอ้ โอ้โหกลิ่น กลิ่นอารวาสออก กลิ่นอารวาสโอ้โหชึงเลย โอ้โห
ตัวนี้กันโควิดได้ค่ะ
เอ๊ะทำไมแกงผักโขมมันกลิ่นเงี้ย
ตอนนี้กำลังทำเครื่องเทศค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกค่ะ ทำน้ำพริกปีกล้วยค่ะ
โอ้โหกลิ่นชึงเอาไว้นั่นเลย
น้ำพริกปลาทูค่ะ
ฮะ
น้ำพริกปลาทูเอาหัวปี เอาหัวปีเอาหัวปีเอาเอาไปดูก็เรื่องสมมติ
ขอถามหน่อย เป็นปลา มีคู่
นี่ต่างหากกลิ่นนี่ต่างหากนี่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  นี่กลิ่นอันเนี้ยกระเทียมเนี่ยทอดลงไปเนี่ย นี่แหละกระเทียมจีรากระเทียมเนี่ยทอดเข้าแล้วก็ <laughs> กลิ่นฉุยไปไกลเลยแหละ โอ้
ศึกษาอุดมการณ์อาจารย์เมนุไปไหน
อ๋อ จะไปไหนไม่ลบไปไหนอ่ะ
อยู่ไฟแช็ก
ฮะ
ตอนซ้อมเสร็จแล้วท่านก็อยู่เรือ
อ๋อไปแล้วนี่แล้วเหรอ
ค่ะมันสอนยาวมานานหลายเดือนเลยนะคะ
อ๋อโรงครัวสะอาดดีนะครับโรงครัวสะอาดดี ปลาทูนี่ถ้ามันอยู่ตัวเดียวทำไมเรียกปลาทูล่ะ ทูก็สองอ่ะ
เป็นไรแล้วคนหนึ่งก็ใส่หมดละ
ปลาทูต้องมีสองตัวดิ
มันก็ไม่ยากนี่ก็มาวาง
<laughs>
อ้าว โอ้ยลืม
มืดเลย โอ้โหนี่ตัดใบกล้วยมาตะวันตะวันมาเนี่ย
เข้าสู่
มากินใบกล้วยเปลืองใบกล้วยเขาอะ
สคาฮารีของอาจารย์ไม้ร่ม
ชามก็ล้างเองไม่เป็นต้องกินใบกล้วยแล้วก็ทิ้งใบกล้วยก็ทิ้งเป็นขยะ
โอ้นั่งสมาธิยังไม่มา
อ๋ออันนี้เขาสำหรับวันนี้ค่ะวันใหม่แล้วไม่ได้ทิ้ง
อันนี้เราปิดผ้าแล้ว
ออกไม่ได้
นิ่มเงียบนะ
ได้
ออกไม่ได้
ก็หัวโขกเลย
ออกไม่ได้จริง
หัวโขกหัวโขก
นะมิดบิดบิด
กระดอกอ่าโอ้ท่านกระดอกเก่ง เอานิ่มฝากไว้
นั่นออกมาในเสียงเกี้ยวเลย อ๋อเจ้าของที่
ลองล็อก
นี่ขนาดทำที่ไม่ให้มันเกาะมันก็ยังเกาะได้นะเนี่ย
<laughs>
เข้าไปล็อก
มันเก่งอย่างเงี้ย
มันไม่เก่งในช่องต่างโตเบลอเบล่าเกาะไม่ได้ยังไง
มันนกรู้
ไม่ใช่หนูนะ มันนกนะ อ่านกนะมันรู้ถ้าหนูมันถึงโง่
โอ้ยถั่ว
นกนะมันแสนรู้ถ้าหนูนะมันแสนโง่ หนูไม่รู้
กินไม่ได้
ไม่ได้กินหรอกถั่วไม่กินถั่ว
ผมกินไม่ได้หรอก
ไม่กินถั่วหรอก นกมันเม็ดใหญ่มันกินถั่วมันกินเม็ดเม็ด
ข้าว
เมล็ด ข้าวเมล็ดแม่งาเมล็ดไอ้อะไรอะไรพวกนั้นอ่ะเม็ดถั่วมันโตมันกินหรอก
ถั่วมันอยู่ในดินด้วยมันกินไม่เป็น
เออ อืมใช่ พวกหนูพวกกระรอกกิน โอ้อันนี้ก็เทกันใหญ่เลยเนี่ย อันนี้เราไม่เอาขึ้นนึกที
สาพ่นสีรุ้งให้ดูเป็นดิสโซก็หากัน
อืมมันไม่มันไม่มันไม่กลืนกันดีเท่าไหร่
เมื่อก่อนเป็นแท่งๆเป็นขอบเขตขอบเขต
มันไม่กลืนกันดี มันกลืนกันไหม
อันนี้พ่นสีให้เป็นดิสโซก็หากัน
อ่ามันไม่กลืนมันไม่มันไม่ มันไม่เนียน แข็ง
ทำอะไรกันครับ ทำฝาบ่อ
เทฝาบ่อ
อ๋อฝาบ่อทำอย่างนี้เนาะ
เทแบบฟ้าบอก เราจะเทตรงนี้เลย
อืม
ค่ะอันนี้ลอง
วางแล้วก็เทปาดปืด เสร็จแล้วก็ยกพึกออกมาเขาก็ได้ฝาบ่อกันเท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 น
ยก เวลายกจะยกง่ายดี ยก ยกพลาสติกเลยเหรอเวลายก
ไม่เทลองไง
อ๋อ ไม่ไม่ไม่
มันไม่ติดพื้น
ปูนกันปูนติดปูน
โอ้ยมีรูนี่ติดไม่ได้มีรู
อ๋อแบบนู้นแบบนู้น
โน่นไง sample โน่นไงท่านโน่น ทำละ
ตรงโน้นมีตัวอย่างให้ดู
สิแล้วท่านฝนมากบ่คะเนี่ย แล้วท่านฝนมากบ่
แล้วไปตามลำดับ แล้วไปตามลำดับ นี่ไง sample อีก sample อีก sample ยังไม่ได้เจาะรูเลย ท่อเนี่ยมันก็จะต้อง กรุงเทพ เมืองคนตกท่อ ต้องกรุงเทพเมืองคนตกท่อ เขาไม่เอาไอ้ไอ้ปูไอ้เหล็กใส่เลยเหรอ
ใส่ดิใส่อยู่แบบนี้
ใส่ป่ะ ใส่เหล็กป่ะ ไม่ใส่นี่
อ๋อนี่มีแบบ
นี่อ๋อใส่อยู่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเหล็ก
เราเดินแบบ
นี่นี่นี่มีเหล็ก
เดินแบบเดินแบบครับเดินแบบ
เดินแบบแล้วครับ
<laughs> นี่ไงก็มีเหล็กอยู่ เหล็กยังหยาบ ใส่ห่างๆ พอยึดกันไว้ไม่ให้แตกง่าย เออ
ไม่แตกก็ไม่ได้ มาทำใหม่ดี
ไม่ได้ขาย
แต่แต่ช่องว่างเนี่ยแน่นหนา
มันก็ต้องทำให้แตกไม่แตกมันก็
เป็นไรหรอกคนไม่ไปเดินมันก็ไม่เป็นไรหรอก คนเดินก็ทึบไปทึบมาก็หักหมด
โอ้ย
คนไม่ค่อยเดินไม่ค่อยทึบไม่เป็นไร
คนที่
นั่นมะหุ่ง สุกเหลือง ก้นเหลืองหมดแล้ว
เออมะละกอที่ขึ้นจากกอง
เนี่ยก้นเหลืองหมดแล้ว
อะไรนะคาคาลิเจอร์
เพิ่มมาอันเจอ
คือมาคัลเจอร์ มันต้นมันสูงดีนะไอ้พวกต้นแบบนี้
มันอยู่บนพื้นสูง
เออ ที่ต้นอื่นปลูกที่อื่นนะมันต้นเตี้ยๆมีลูกแล้ว
โอ้ต้นไอ้หม่อนนี่มันสูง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 
ไม่ได้มาดูแลมันเลยค่ะมันต้องโน้มมัน
เออมันสูง
ต้องดัดมัน
ใบโอ้โหนี่ใบไม่งาม ถ้าใบงามๆโอ้โหเนาะ ขนาดนี้เลยโอ้โหไอ้นี่มันไม่งาม เนี่ยใบไม่งาม
เนี่ยครับไม่ได้เอา พวก
อง
เกินปุ๋ยมั้ง
องครักษ์ องครักษ์หนักแน่นระวังแตนต่อยเพราะนั้นด้วยนะ
เวลาต่อยก็ต่อย
ทำไงอ่ะ
ตัวใครตัวมันเลย ไม่เกี่ยว
องครักษ์ องครักษ์ก็เอาไม่อยู่
ไม่เกี่ยว
ทำยังไงอ่ะ
องครักษ์พิทักษ์โพ แตนก็ปล่อย ปล่อยเพราะนั้นเลย
ตัวใครตัวมันนะ
อ๋อไอ้นี่เองเสียงอะไรนึกว่าอะไร
เสียงเครื่อง เครื่องสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำ โอ้โหนี่เขาจะทำอะไรนี่เป็นอ่ะ
ปลูกผักครับแปลงผัก
อืม
ยอดเลยนะ
ทำให้เสร็จก่อนแล้ว
ไม่ต้องเติมดินเติมอะไรง่าย
เออ
ตัวลูกแปลงไม่เปลือง
ยอดเลยนี่แบบนี้มันถึงเจริญ
นี่ดูแลง่ายค่ะ
ดูแลง่ายด้วยแล้วผลได้ดีด้วย
แล้วมันไม่ต้องมาไอ้เก็บหญ้าถอนหญ้า
เออผลได้ดีด้วย
ไม่ปวดหลังเลย
อ่า พวกเรานี่ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ
โต๊ะผัก โต๊ะผัก
อันนี้ดรเปลี่ยนคิดว่า
แล้วก็เปลี่ยน
อีกหน่อยเธอเนี่ยนะเก็บหนอไม่หวัดไม่ไหวเนี่ย
ลงมาก็ได้เลยครับ
ฮะ
ฝนลงมา
อ่า
หน่อไม้เนาะ
เนี่ยเก็บหนอไม่หวัดไม่ไหว เก็บแล้วปวดเอวเลยเนี่ย
มันไม่เป็นไรเรามีห้านปันสุขอยู่ครับ
วันนั้นท่าน ท่านคำชวนฉันมาท่านเดินนับจำไม่ได้ว่าท่านว่ากี่ต้น
โอ้โห
ท่านเดินนับบอก
อันนี้ กว่าจะ เปิดให้ท่องเที่ยวได้นี่ กว่าน้ำจะมาท่วมนี่พวกนี้รอดตายนะผมว่า รอดละรอดแน่ๆไอ้ไผ่สีทองที่เอาไปลงไว้ นาอะไรนะที่เขาที่เราลงแปลงหอมกัน ตายหมดเลย <laughs> น้ำท่วมมาตายหมด
นี่ก็มาปุ๋ยกัน
บอกคุยค่ะ
โอ้โห
อ่าประตู
ตั้งสองพ่วงแล้วเว้ย
บอกคุยนะคะ
ขิงหอยนี่ไง
ดูแล ได้ลองอ่านนี้บรรทุกเฉพาะพืชผลเกษตรกรรมเท่านั้น
ตำเท่านั้น
เกษตรกรรมเท่านั้น
ตำมันแยกมา
อันนี้รถวัดรถวัด
บรรทุกเฉพาะ พืชผลเกษตรกรรมเท่านั้นที่เป็นของแท้
ที่เป็นตับแท้
อ้าวนี่ของ มหาบัวนี่ เอส บี อ่ะ ง่าย เอส บี
อ๋อนี่ช่องของมหาบัวแล้วครับ เอส เอส ดี
นี่ ภาษาภาษานี่ด้วยภาษาลาว ไปหน้าไปไหนมา
เฮงประเสริฐ
ฮะ
เฮงเฮงประเสริฐ
ฮะ
เฮงประเสริฐ
ฮะ
โอดำเหรอ
เฮงภาษาจีน
เฮงประเสริฐ
เฮงภาษาจีนบ่
ภาษาจีนภาษาจีนผสมภาษา
ผสมลาว
บาลี
นั่นว่า
ใช่ใช่
นี่ผสมลาว
ฮะ
เฮงประเสริฐ
อ๋อนามสกุลเฮงประเสริฐเหรอ โอ้ยมอนี่นามสกุลเฮงประเสริฐเลย
ว่าบันทึก พืชผลเกษตรกรรมเท่านั้น
กรรมเท่านั้นที่เป็นของแท้
ภาษาลาวเลย
เป็นตับแท้
เราก็เขียนการ์ตูน เอ่อไอ้ทหารมันได้สิบตีแง่ง มันก็โอ้โหมันหลงแง่งมันก็เดินไอ้รถยนต์ชนจนกระทั่งฉีกเป็นสองข้างไป
เดิน
รถมารถมาซ้ายมือ
เลยนะมันก็เฉย
รถมาบริเทพมาแล้วอ่ะ
ป้า ป้าใบฟ้า
คนไม่ขำเลย
ทำไมครับ
มันคนมันดูไม่ออก
ดูไม่ออกมุกมันลึกไป
อ่า อ่า รูปรูปรูปทหารในในแง่งก็เขียนแหม แง่ง เสร็จแล้วเดินไอ้รถยนต์มันชนมันฉีกเป็นครึ่งไปออกไปครึ่งตัวรถละ
อันนี้ยังไง
มันมันก็ยังดูแง่งยิ้มแท้เฉย
ท่านต้องเขียนกำกับด้วยคนหลงแง่
คนดูไม่ออกว่าไอ้นี่หลงแง่ง คนเลยไม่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 หัวเราะอะไรเลย
เนี่ยครั้งนะคะเขามีมาตรการ
นี่ทาง
ไปนั่งรอ
อ่า
ตำบลแสนสุขนะ
น่าจะโกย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 กันอยู่นะโอ้โห เอามา มา มา มาโผล่มาโผล่มา มา มา โอ้ขึ้นคนหนึ่ง เอาลงคนหนึ่งเว้ยโอ้ย ทำไมเป็นได้เหมือนเราพลเมือง โอ้ยคนงาน อ้าวอาตุ โอ้ยมันไม่มีแล้วนี่ไม่มีใครมากรอก ไม่มีให้ขึ้นเลยเนี่ย
โอ้จะขึ้นปุ๋ย
อ่ามันไม่มีปุ๋ยให้ขึ้นเลยนี่
นี่
มันมันหมดค่ะหลวงปู่ทำไป
มี ขึ้นเหรอ
มีแต่
ด้วยทำไปด้วยขายไปด้วย
มาแล้วมาแล้ว
ป๊อปเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้วรถหลบ
อะ
เมื่อกี้ขี่รถหลบเนี่ยตอนนี้
อ๋อ มันหน้ามันมาฤดูกาลฤดูกาล
ขามันก็ขึ้นราคาขึ้นขึ้น
อ๋อเราก็เลยมาอุดหนุนนี่เยอะกันเหรอ
แต่แต่ไม่ไม่ห่วงค่ะเพราะวัตถุดิบค่อนข้างเยอะ
เอาเลย น้ำขึ้นให้รีบตัก เออ ลูกกลิ้งนี่ก็ไม่เอาไปใช้แล้ว สะพานนี่ก็ทิ้งไปละ โอ้ฝุ่นเยอะเลย
นอนเฝ้าหน้าห้องเลยนั่นน่ะ
เฮ้ย
ตัว
กะลิมกะเลีย เอ๊ะ ว้าย ไปขึ้นไปนอนดีกว่า
Safety first ปลอดภัยไว้ก่อน
อืม safety first ไปนอนก่อน รอวิทยาศาสตร์ทางแพทย์เก่งๆหน่อยนะโอ้ยมาช่วยเอาออกไปหน่อย ไม่เอาต้นตอไปมันก็ไม่จบแล้วอย่างเงี้ย
เอามาดูกระท่อม
เก้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทห้าสิบบาท
สมัยนะ ทำตกแต่งว่าไงโอ้พาหลานมา
ยังมาน้อยค่ะวันนี้
อ้าว
โควิดมันเยอะค่ะ ใส่กันค่ะ
โควิดเยอะ
คุณละงุ่มเลยไปหน่อยๆค่ะ
อ๋อเอาผักบุ้งมาให้เหรอครับ
อืม
มาเอาค่ะ
มาเอา
มาเอา
อ่าเอานางสาธุ
หนูยัง หนูยังถามขอหนูยังถามขอพระอาจารย์อยู่ขอเครื่องรีดอ้อยนะคะ
นางอยู่ปไหนแล้วครับ ไหว้พระเร็วไหว้พระสาธุพระให้ดูหน่อยเร็วสาธุพระ
จะมาขอเครื่องรีดอ้อยพระอาจารย์
สาธุอ่าเจริญเจริญ
หนูบอหนูจะได้เครื่องรีดอ้อยนะมีหลายหนูขอแน่ค่ะพระอาจารย์
อ๋อบริเหตุเลยครับ
มีเหรอเครื่องรีดอ้อย
ไม่หนูแต่ก่อนเห็นมีเยอะหลายอัน
แล้วอ๋อคนเขาเอามาจากบ้านเขา เขาทำมาจากบ้านแล้วก็มาทำที่นี่
โอ้ยน้ำมูกจะย้อยแล้ว โอ้ลากมัน
แล้วเขาเอากลับบ้านไปแล้ว
ปุ๋ยนะครับ
ไปแล้วค่ะคุณแม่
เออ
อ้าวเดินกันครับ
เนี่ยเอาต้นไม้มาปลูกนี่ขึ้นเลยเนี่ย โอ้ โห ที่นี่
อย่างนั้นแหละคนอีสานมีแหละหรอกดักได้แต่ขอเอา
ตรงไหนโอลิฟ
ไปไหนไปไหน
โอลิฟ
โอ้ยขวางทางเขาเด้อ
คนกระสอบปุ๋ยค่ะ
เอารีบกลับรีบไปขวางทางเขา
เขาเขาเรียงกระสอบปุ๋ยแล้วเนี่ยตอนนี้
โอลิฟจะไปขนปุ๋ยเหรอ
ค่ะเขาเรียงกระสอบปุ๋ยขึ้นทะเลแล้วเนี่ย
วันนี้เขาไม่ต้องใช้แรงมากหรอก ใช้
เดินผ่านตรงนี้ไม่ได้ต้องถ่ายยีราฟ
โอ้ยีราฟตัวนี้ชื่อดีก่อนเก่ง ตัวนี้ชื่ออะไร ไม่ทำงานเดรัจฉาน ไม่ทำงานเป็นก็เดรัจฉานธรรมดา เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยถาวัดเปลี่ยนเอาไปกินนะนั่น เฮ้ยถาวัดเปลี่ยนมันจะเอาลูกไปกินเหรอเฮ้ย
เขาเป็นเตียงเหรอครับ เขาเป็นเตียงขึ้นขาแล้ว
เออ
ยีราฟที่ทำงานก็เป็น ยีราฟไม่เดรัจฉาน
อ้าวสาธุ
มีทั้งลวดลายศิลปินลวดลายมือลวดลาย คำคม
เรียนพิเศษกันปิดเทอมเขามาเรียน
ตอนเตียงขึ้นลูก
เด็กๆเราก็ยัง
ก็เป็นป้ายหมู่บ้าน
สนใจเรียนพิเศษแต่นี่มันจะวิ่งเล่นเนาะ
อยากแรง
เก่ง อ้าวคันนี้มันวิ่งไปวิ่งมาไป วิ่งไปเมื่อกี้วิ่งมาอีกอะ
ถ่ายดอกอะไรครับ
โอ้ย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 รถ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 
หญ้าแล้วดอกฟูล่ะ
ขยันน่ะ
ยันทีเนาะ
เออ ขยันสักอย่าง
สองวันเลยเหรอ
ขยันสักอย่าง
เฮ้ย
เป็นอะไร
อ้าวสาธุ
เกี่ยวสายท้อง
กัน
น้องใหญ่กว่าเหรอคะ
น้องใหญ่กว่าแล้ว
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
คนนี้พี่คนนี้น้องค่ะ
อ้าว
น้องใหญ่กว่าพี่
โอ้ดีดีกลับมาบ้านเราเมื่อไหร่จะกลับมันเริ่มไม่ต้องกลับแล้ว มีสถานการณ์
ขุดออกถมเข้าขุดออกถมเข้าเอา ฮะ ขุดออกถมเข้าขุดออกถมเข้าเอา
เอาก็ขุดดินเด้ขุดคลองไปถมถนนแล้วขุดถนนมาถมคลอง
เดี๋ยวมันลื่นอีก
เมดเนี่ยเมด
เมื่อกี้เกือบหงายท้อง
แหลกลานหมด
ฮะ
ตอนละห้าร้อยห้าร้อย
ชูกล้องไว้แหละถ้าล้มอ่ะ
โอ้ย
ถ้าล้มไปชูกล้องไว้เลย โอ้โหใครถอดเสื้อโอภาสเหรอ
เออ
โอโอภาสเหรอถอดเสื้อ
ใช่
หินอ่อนหินอ่อนก็โอภาสเหรอ
โอภาส ทำไป ขยันทำก็ทำกันไป โอ้ยมันพูดเพราะแห้งหรอ เอา โอ้ยพูดเพราะแห้งบอกขับออกไป
ครับผู้ดู คนขับอยู่ เฮ้ยเขาดึงตรงขึ้นมาแล้ว เขาดึงตรงขึ้นมาแล้ว
อะไร ไหน
ตอนแรกตอนแรกมันเอ็นใช่ไหมตอนนี้มันตรงขึ้นมาแล้วอ่ะ
เอ้ยเข้าๆแล้ว ยังไม่ได้ดึง ที่จริงแดนเพลินเชิญพักเนี่ยเอาไปตั้งไว้ที่สนามหญ้านู่นก็ดีอ่ะ
เราคงไม่ไปตอนนี้มั้งเดี๋ยวพวกนั้นเข้ามามันเป็นเชิญพักนะเขาเลยไม่เอาไป
เอาไปตั้งที่สนามหญ้านู่นแดนเพลินเชิญพัก
อ๋อป้านี่เหรอครับ
อ่า
ย้ายไปที่ เรือคุ้มหลักสีเหรอครับ
แดนเพลิน ไปที่สนามหญ้านั่นเลยไปที่เรือหลากสีนั่นเลย
สามยากคุ้มหลักสีเนาะ
แตกหมดแล้วอ่ะมันต้องไปบุใหม่อีก
อ่า
เช้าเนี่ย
ได้จำใหม่แบบ อ่าไปฉาบใหม่
โอ้รถคันนี้ ใหญ่มาก
ซ่อมใหม่ซ่อมใหม่ ซ่อมไม่ได้ก็ให้เจ้าเบิร์ดมาซ่อม เจ้าเบิร์ดมันนักซ่อมนี่มันบอกมันซ่อมได้หมดนะ หมดแล้วนี่กองสองกอง โอ้ยไม่ได้ทำอะไรสักที ทีเลยเลยเว้ย กองสองกองมัดอย่างเลย
เนี่ยมากองไว้เหาะอยู่หน่อยเดียว
น้อยเดียว โอ้ยเหาะเองเนี่ยตัวนี้เป็นเงินเป็นคำเมื่อ ยางแค่นี้ก็เมื่อยไว้โลเดียว
แล้วเท่าไหร่ อีทเท่าไหร่สองโลเท่าไหร่
ไม่ถึงหรอกสองโลเดียวมั้ง
สองโลกว่า
แล้วท่านขึ้นบ้านนะใช่ไหม
ย่างเท่านี้มันจะไปสองโลย่างโลเดียวเท่านั้นละ สอดแล้วสอดแล้ว สอดแล้วสอดแล้ว หอดนี่พอดีถ้าสอดนี่มันทะลุ หอดนี่พอดีถ้าสอดนี่มันทะลุ
อ๋อซอดซอดนี่เกิน
หอดนี่พอดีถ้าสอดนี่ทะลุ
เลยไป
ถ้าจอดนี่หมายความว่ามันติดกัน จอดนี่มันติดกัน กอดนี่มันโอ้โหแน่นเลย มันจะมีอะไร รัดกันเข้าไปอีกกอด